ก่อนจะไปรับชมคลิปพวกเรา Tooney Tunes ขอขอบคุณทุกยอด sub ที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเดินทางมาถึง 100,000 subscribe เรียบร้อยแล้ว ยังไงขอขอบคุณทุกคนทั้งที่ติดตามเรามาตั้งแต่ต้น และคนที่เพิ่งผ่านมาเจอช่องเรานะครับ ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามมากขนาดนี้ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ และถ้าช่วงนี้มีโฆษณาเข้ามาบ้าง ยังไงก็รบกวนทุกคนนิดนึงนะ อย่าเพิ่งหนีกันไปล่ะ เรายังมีสรุปการ์ตูนให้ดูไปนานๆ คุณภาพไม่ตกแน่นอน เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมกันได้เลย ช่วงนี้บอกเลยว่าโคตรน่าเบื่อ จะเล่นเกมทีหนึ่งอะนะ ping ขึ้นสูงมากๆ แถมพอเครื่องร้อนก็เข้า teamfight ลำบากไปอีก ซึ่งมันทำให้หัวร้อนมากๆ แต่หลังจากได้ใช้ Nox Security แล้วเนี่ย บอกเลยว่าลื่นสุดๆ โดยฟังก์ชันเด่นๆของเขาเนี่ยก็เป็นตัวสแกนและกำจัดไวรัสนี่แหละครับ ที่จะช่วยกำจัดพวกสิ่งแปลกปลอมในเครื่องของเราให้หมดไป และป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้ามาในเครื่องของเราอีก แถมยังช่วยลบขยะออกจากมือถือให้เครื่องของเราเบาลงอีกด้วย แก้ปัญหาพื้นที่ความจำไม่พอ การทำงานของเครื่องก็จะลื่นไหลขึ้น และไฮไลท์เด็ดก็คือตัว Game Booster ที่ช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังทำให้เครื่อง run เกมได้อย่างเต็มที่ จะ teamfight ไหนๆก็บวกได้แบบสบายๆ ไม่เชื่อก็ดูได้เลยครับ พอใช้ Nox Security ปุ๊บเนี่ยจัด mega kill ปั๊บเลย และวันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกครับ ว่าทาง Nox Security เขามีจัดกิจกรรมแจกรางวัล เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Nox Security และกดเข้าร่วมกิจกรรม Free Fire และทำภารกิจรายวันให้ครบ ก็มีโอกาสเปิดกล่องสุ่มรางวัลได้ส่วนของรางวัลเรียกว่าจัดเต็มโคตรๆมีทั้ง iPhone 13 Pro Max เพชรใน Free Fire ตั้งแต่ 583 เพชร ไปจนถึง 4,450 เพชร บัตรเติมเงินมือถือ และคูปองพิเศษจาก Nox Security แค่ทำตามกติกาทุกอย่างก็มีโอกาสได้รางวัลจริงๆ หรือว่าแจกหนักแจกฟรีทุกวันโดยกิจกรรมนี้จะเริ่มวันที่ 21 ถึง 28 มกราคมนะครับ ใครอยากได้เพชรฟรีๆ รออะไรล่ะ ตามไปดาวน์โหลดแอป Nox Security ได้ที่ Play Store หรือจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ใครได้รางวัลอะไรมาบอกกันด้วยนะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมอร์ตี้ดันไปใช้เครื่องรีดน้ำเชื้อม้าสไลด์หนอนให้ตัวเองนานเป็นสัปดาห์ จนเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่ออสุจิเหล่านั้นดันกลายเป็นอสุจิยักษ์ที่มีนิสัยดุร้ายมากๆซะงั้น เวรละโลกจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ยังไง ไปหาคำตอบกันได้ใน Rick and Morty season 5 EP ที่ 4 ครับ และก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยาก donate ก็ทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เปิดเรื่องมาที่โรงพยาบาลเซนต์อีควิส มอร์ตี้ที่ตั้งใจจะออกมาเที่ยวกับแม่ แต่เคสด่วนของเบธดันเข้าซะงั้น เลยต้องมาซวยติดอยู่ที่โรงพยาบาลม้ากับแม่ และตอนนี้บอกเลยว่าเขากำลังกระวนกระวายสุดๆ ทำไมผมต้องมาอยู่ในที่งี่เง่าแบบนี้ด้วยนะทว่าเขาดันเดินไปเจอกับเครื่องเครื่องหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเครื่องรีดน้ำเชื้อของม้า และพอลองเปิดเครื่องเล่นๆปุ๊บ ตาไอ้มอร์ตี้มันก็ลุกวาวแบบนี้เลยล่ะครับ ดูทรงแล้วไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆแหละ แล้วมอร์ตี้มันก็ขอเบสสมัครเป็นอาสาหลังเลิกเรียนทันที เบสก็งงว่าทำไมอยู่ดีๆ ลูกถึงสนใจเรื่องม้าซะงั้น ทั้งที่ไม่กี่นาทีก่อนหน้ายังด่าอยู่เลย ซึ่งเราคนดูต่างก็รู้แหละว่าไอ้มอร์ตี้มันจะทำอะไรต่อไป 1 สัปดาห์ต่อมามอร์ตี้ในชุดคลุมอาบน้ำนั่งอาบแดดอยู่บนหลังคาพร้อมดื่มน้ำส้มไปด้วยและดูทรงว่ามอร์ตี้มันจะสบายตัวสุดๆเลยแหละครับหลังจากใช้เครื่องรีดน้ำเชื้อม้าชอวอให้ตัวเองแบบ1อาทิตย์เต็มๆแต่ทว่าความชิบหายก็บังเกิดเมื่ออยู่ดีๆริกได้ไปขโมยน้ำเชื้อม้าบริสุทธิ์ 100% จากโรงพยาบาลม้าของเบสมาซะงั้นโดยจะเอามาทำอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ที่รู้อ่ะนั่นอ่ะมันไม่ใช่น้ำเชื้อของม้าแต่มันเป็นน้ำเชื้อของมอร์ตี้แบบเต็มถังเลยต่างหากมอร์ตี้พยายามเดินมาถามหาริกว่าเขามีแผนจะทำอะไรเหรอริกบอกว่าเขากำลังสร้างอาวุธชีวภาพไว้สู้กับพวกชัดหรือว่าพวกม้ากินคนที่สู้รบกับมนุษย์มายาวนานโดยสกัดเชื้อจากอสุจิของม้าเขาก็เลยต้องแอบไปขโมยถังน้ำเชื้อม้ามาจากโรงพยาบาลเซนต์อีควิสที่เบสทำงานอยู่มานั่นเองและที่ต้องทำก็คืออัดพลังมหาศาลเข้าไปในนั้นมอร์ตี้ก็แบบชิบหายแล้วจะให้ใครรู้เรื่องที่เขาทำไม่ได้แต่ริกยืนยันว่าไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่อสุจิม้าน่ะพอริกไม่รู้ความจริงเรื่องที่มอร์ตี้มันแอบไปใช้เครื่องนี้นั่นเองแต่ใครบอกว่าไม่เป็นไรล่ะที่ไหนได้ตื่นมาอีกทีหลังจากเครื่องนั้นระเบิดเหล่าอสุจิยักษ์ก็บินว่อนไปทั่วหมู่บ้านและยังไล่กินคนแถวนั้นอีกด้วยนี่มันเกิดอะไรขึ้นซึ่งริกก็งงว่ามันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเขาคำนวณมาเป๊ะๆแล้วนะทำไมถึงผิดพลาดได้ตาผิดเองแหละเว้นแต่จะมีบางอย่างที่ตาไม่รู้เกี่ยวกับอสุจิในถังนั่นมอร์ตี้ก็เลยโลกมากๆเขาไม่อยากจะบอกใครถึงเรื่องที่น่าอายแบบนั้นก็เลยตามน้ำไปว่าริกเองนั่นแหละที่คำนวณพลาดเองซะงั้นริกพาครอบครัวสมิธขึ้นมาบนรถแล้วขับหนีออกมาจากหมู่บ้านที่ตอนนี้กลายเป็นป่าช้าอสุจิไปแล้วเพราะคนถูกอสุจิยักษ์กินกันหมดพอริกขึ้นรถมาก็สวดเบสยับเลยแหละครับและโทษว่าเป็นฝีมือของเธอเพราะอสุจิม้าบริสุทธิ์ 100% ในถังนั่นน่ะมันไม่ได้บริสุทธิ์จริงๆด้านเบสก็ยืนยันว่าไม่จริงนะนี่มันอสุจิม้าบริสุทธิ์ 100% ของจริงริกเลยไม่รู้จะทำยังไงและเลยตีต่างไปว่ามันอาจเป็นอสุจิอวกาศก็ได้เขาเคยเห็นอยู่ตอนไปผจญภัยแต่ระหว่างนั้นเองครอบครัวสมิธก็ถูกเหล่าอสุจิยักษ์โจมตีแต่ยังดีที่มีคนบนฮอมาช่วยได้ทันพวกเขาคือหน่วยอารักขาของท่านประธานาธิบดีนั่นเองคุณซานเชสท่านประธานาธิบดีอยากพบคุณได้โปรดมากับเราด้วยแต่กลับมาที่ใต้ดินของทำเนียบขาวริกอธิบายว่าเนี่ยมันคืออสุจิอวกาศซึ่งมีมาแต่โบราณแล้วและก็เล่าไปเรื่อยๆตามภาษาคนบ้านั่นแหละครับแต่ก็ถูกท่านประธานาธิบดีขัดเอาไว้ซะก่อนเพราะเขาไม่ค่อยถูกกับริกเท่าไหร่และก็ไม่ไว้ใจเขาด้วยแต่นี่มันเรื่องสำคัญเพราะพวกชัดกำลังทำสงครามกับมนุษย์อยู่แถมยังมีอสุจิอวกาศบ้าบอนี่เกิดขึ้นอีกไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของพวกม้ากินคนหรือมันอาจจะเป็นฝีมือของแกก็ได้คุณซานเชสท่านประธานาธิบดีเลยหันมาคุยกับมอร์ตี้แทนเพราะเขาเชื่อว่ามอร์ตี้เป็นเด็กซื่อสัตย์และจะไม่โกหกแฉมาซะมอร์ตี้ว่านี่เป็นความผิดของตาเธอใช่ไหมแต่มอร์ตี้ไม่ยอมตอบและป้ายความผิดให้กับพวกชัดหรือว่าพวกม้ากินคนท่านประธานาธิบดีเลยเตรียมเปิดศึกกับพวกมันแทนและปล่อยให้ครอบครัวสมิธรอดไปได้แบบงงๆซึ่งระหว่างนั้นเองก็มีศาสตราจารย์คนหนึ่งเดินเข้ามาพอดีเขาคือศาสตราจารย์ชาวบูบูผู้เชี่ยวชาญเรื่องอสุจิที่ท่านประธานาธิบดีเชิญมาวินิจฉัยด้วยหมอนั่นบอกว่าเขาติดตามพวกอสุจิเหล่านี้มานานแล้วและคำนวณเรียบร้อยจนพบว่าสถานที่ต่อไปที่พวกอสุจิยักษ์จะมารวมตัวกันนั่นก็คือที่แกรนด์แคนยอนแถมยังโชว์อสุจิยักษ์ตัวอย่างที่เขาแอบจับมาทำวิจัยอีกด้วยและสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ เราจะวิเคราะห์ DNA และหาจุดอ่อนของมันให้ได้เลยศาสตราจารย์ชาวบูบูบอก ชิบหายแล้วชิบหายจริงๆ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ ทุกคนต้องรู้แน่ว่ามันเป็นอสุจิของเรา มอร์ตี้เหงื่อแตกพลั่กและไม่รู้จะทำยังไงต่อดี ก็เลยหยิบปืนมายิงอสุจิตัวนั้นแม่งเลย ทุกคนก็งงว่านี่แกเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย มอร์ตี้เลยบอกว่าเจ้านั่นน่ะมันมีปืน เขาเลยต้องชิงฆ่ามันซะก่อน แต่มันไม่มีมือนะครับท่าน แล้วมันจะถือปืนได้ยังไงอะศาสตราจารย์ชาบูบูแก้ต่างให้ แต่ท่านประธานาธิบดีดันไม่ฟังซะงั้น เขาเชื่อมอร์ตี้สุดหัวใจ เพราะเด็กคนนี้ไม่เคยโกหก และพอได้ทีมอร์ตี้มันก็เอาใหญ่เลยครับ เขาบอกให้ท่านประธานาธิบดีอนุมัติอาวุธให้พวกเขา แล้วที่เหลือเขาจะตามกำจัดอสุจิยักษ์ให้สิ้นซากเอง ซึ่งท่านผู้นำของเราก็เชื่อแต่โดยดีนะครับ แล้วก็อนุมัติพวกอาวุธนิวเคลียร์ให้กับริกกับมอร์ตี้ แต่ท่านประธานาธิบดีไม่ได้เชื่อใจริกมากนัก ก็เลยจะส่งมือดีไปประกบเขาด้วย เพื่อป้องกันความกวนตีนของริกที่จะทำให้ทุกอย่างพังลง และพวกนั้นก็คือเหล่านาวิกชายล้วนนั่นเอง โดยไม่สนแม้คำแนะนำของซัมเมอร์ที่ให้ส่งทหารหญิงไปด้วยเลยสักนิด แต่กลับมาบนเครื่องบิน คนที่ท่านประธานาธิบดีส่งมานั้น เป็นพวกหัวรุนแรงและพวกบ้าพลัง ซึ่งถ้าอยู่ในหนังแอคชั่นนะดูทรงไอ้พวกเนี้ยไม่น่ารอดถึงตอนจบแน่นอน ริกเลยพนันกับมอร์ตี้ว่าในหมู่พวกเราอ่ะแกว่าใครจะอยู่ได้นานที่สุด ทั้งคู่มันก็เลยเห็นพ้องตรงกันว่าต้องเป็นไอ้คนที่นั่งริมประตูนั่นแน่ๆเพราะแม้เครื่องบินจะตกหลุมอากาศสักกี่ครั้งหมอนั่นมันก็ไม่ไหวติงสักนิด ดูทรงไอ้เจ้าเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเราอย่างแน่นอนทว่าอยู่ดีๆเครื่องบินก็ถูกลอบยิงจากเหล่าอสุจิยักษ์จนทหารหลายนายตกลงไปข้างล่าง ทุกคนเลยรีบหยิบร่มชูชีพติดตัวไว้ แต่ทันทีที่สวมเครื่องบินก็ถูกยิงอีกครั้งจนทุกคนต้องโดดลงมาข้างล่างก่อนกำหนด ซึ่งแน่นอนคนที่รอดก็คือริกกับมอร์ตี้ทหารหัวรุนแรงคนหนึ่งและนักรบซามูไรชุดแดงของเรานั่นเองเหล่าผู้ที่เหลือรอดจึงต้องมาวางแผนกันว่าจะเอายังไงต่อดี แต่ยังเขียนได้แค่ไม่กี่จุด พวกอสุจิยักษ์ก็โผล่มาซะก่อน และใช้หางของมันแทงทหารหัวโจกซะทะลุท้อง แต่เขาก็ยอมสละชีวิตตัวเองโดยการปลดชนวนระเบิด แล้วตายไปพร้อมกับพวกที่อยู่ตรงนั้น โดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมจนทุกคนกระจายไปคนละทิศคนละทาง มอร์ตี้ตกลงมาข้างล่าง แล้วพบกับอสุจิยักษ์ตัวหนึ่งที่หางติดอยู่กับก้อนหิน แต่ว่าเจ้าเนี่ยมันดูต่างออกไป เพราะมันเป็นตัวสีชมพู แต่ที่โชคดีกว่านั้นก็คืออสุจิยักษ์ตัวเนี้ยมันส่องไปที่เป้าของมอร์ตี้จนรู้ว่าคนนี้แหละคือพ่อของเขา มอร์ตี้ดีใจมากๆที่มีตัวที่ยังจำเขาได้ ก็เลยตั้งชื่อให้ซะเลย โดยตั้งชื่อให้มันว่าสติ๊กกี้หรือว่าน้องเหนียวหนึบนั่นเอง เฮ้ย เอาที่พี่สบายใจเลยครับมอร์ตี้ และยังช่วยยกหินที่ทับหางมันอยู่ออกให้ด้วย เจ้าเหนียวหนึบก็เลยลุกมาซุกไซมอร์ตี้ราวกับสัตว์เลี้ยง แต่ความซวยก็บังเกิดจนได้ เมื่อริกที่เดินมาเจอพอดีหวังจะใช้ปืนยิงมันให้ตาย แต่มอร์ตี้ไม่ยอมก็เลยเปิดโอกาสให้เหนียวหนึบหนีไปได้ซะงั้น ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดีกะจะใช้มันเป็นเหยื่อล่อก็ไม่ได้ซะแล้วทว่าโชคยังดีที่พี่ซามูไรชุดแดงรอดมากับพวกเราด้วย และยังใช้ทักษะดมกลิ่นขั้นสุดยอด จนรู้ว่าเราจะต้องไปที่ไหนกันต่อ แต่กลับมาที่ด้านประธานาธิบดี เขาได้รับข่าวร้ายว่าริกซานเชสขาดการติดต่อไปแล้ว ก็เลยหัวเสียมากๆ ฉันนึกแล้วว่าไอ้หมอเนี่ยมันพึ่งไม่ได้ เราเสียทั้งทหารมือดี เสียทั้งยานพาหนะ เสียทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ ก็เพราะริกซานเชสคนเดียว เอาไงกันต่อล่ะทีนี้ ซึ่งภายในห้องประชุมนั้นเงียบกริบ ไม่มีใครออกความเห็นใดๆเลย แต่ยังดีที่ซัมเมอร์ที่มีเชื้อความฉลาดของริกอยู่บ้าง ก็เลยลองเสนอไอเดียสุดบรรเจิดให้ทุกคนฟัง นี่พวกคุณฟังฉันนะ ฉันรู้แล้ว พวกคุณว่าอสุจิมันต้องการอะไรกันล่ะ ใช่แล้วไข่ไง พวกมันต้องการไข่ ในเมื่อเราต้องการจะควบคุมอสุจิยักษ์กันนะ เราก็จำเป็นต้องใช้ไข่ยักษ์ยังไงล่ะ และด้วยไอเดียสุดบรรเจิดของซัมเมอร์ทำให้ศาสตราจารย์ชาบูบูนึกออกจนได้ ใช่แล้ว พวกมันเป็นอสุจินักล่า แล้วมันกำลังไล่ล่าไข่เพื่อสืบพันธุ์ยังไงล่ะ เพราะงั้นเราจำเป็นต้องใช้ไข่ยักษ์ด่วนๆตอนนี้เลย ท่านประธานาธิบดีสั่งให้ทีมงานติดต่อไปยัง MIT เพื่อสร้างรังไข่ยักษ์จะได้ล่อพวกอสุจิยักษ์มาที่นี่ แล้วจะยิงออกไปนอกอวกาศ เพื่อขับภาระให้พวกนอกอวกาศเป็นคนรับหน้าที่แทนนั่นเอง และยังหันมาบอกว่าเราขอยกย่องคุณศาสตราจารย์ และจะมอบรางวัลโนเบลให้เขาในฐานะผู้กอบกู้โลกอีกด้วย ซึ่งอันที่จริงมันควรจะเป็นรางวัลของซัมเมอร์ชัดๆนะ จนเบสต้องมาปลอบว่าเข้าใจเรื่องชายเป็นใหญ่แล้วสินะ วันนี้ลูกโตเป็นสาวแล้วจริงๆ คือเอาง่ายๆ มันจะแซะว่าพวกประธานาธิบดี หรือว่าพวกคนใหญ่คนโตของอเมริกาเป็นพวกเหยียดเพศนั่นแหละครับ ขณะที่ด้านริกกับมอร์ตี้ ริกเดินติดเครื่องมือระเบิดไว้ตลอดทาง โดยมีนักรบซามูไรกับมอร์ตี้เดินนำหน้า และในที่สุด พวกเขาก็เจอเหล่าอสุจิยักษ์จนได้ ซามูไรผู้อาจหาญบอกให้ทั้งคู่หนีไป เขาจะสละชีวิตเพื่อปกป้องทุกคน มันเป็นโชคชะตาของเขา แล้วนักรบซามูไรก็กล่าวคำปลุกใจเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อมวลมนุษยชาติ เลือดต้องล้างด้วยเลือด และอสุจิต้องล้างด้วยอสุจิ ก่อนจะชักดาบคาตานะสุดคมออกมา แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเขาชักดาบแรงไปหน่อย จนดาบกระเด็นไปติดบนเพดานถ้ำโถไอ้บ้าเอ้ย แถมระหว่างที่กระโดดหยิบกางเกงเขาดันหลุด จนเห็นเป็นจีสตริงอีกต่างหาก ใช่หรอครับ นักรบสุดแกร่งของเราเนี่ยใส่จีสตริงเพื่อรำลึกถึงภรรยาของเขาแถมความซวยก็ยังไม่หยุดเมื่ออยู่ดีๆ ดาบแม่มก็หล่นลงมาเสียบพุงเขาจนทะลุซะงั้น แล้วก็ถูกพวกอสุจิยักษ์รุมกินตายอนาถหมดกันซามูไรสุดแกร่งที่อวยมาทั้งตอน ริกไม่มีทางเลือกจึงตัดสินใจกดระเบิดเพื่อฝังพวกมันไว้ใต้นี้ แต่พวกอสุจิยักษ์ดันรู้ทันไล่เก็บกู้ระเบิดจนครบเรียบร้อย และใช้ปืนแช่แข็งริกเหมือนกับที่ฮานโซโลโดนใน Star Wars แบบเป๊ะๆก่อนที่ทั้งคู่จะได้พบกับสเปิร์มควีนหรือราชินีอสุจิหัวหน้าของเหล่าอสุจิยักษ์นั่นเอง แล้วเธอก็โชว์ให้ดูว่าเธอได้สร้างฐานทัพในการปั๊มอสุจิไว้ใหญ่โตภายในถ้ำนี้ แต่สิ่งที่ริกสงสัยก็คือทำไมแกถึงต้องมีเครื่องชักว่าวม้าของโรงพยาบาลเซนต์อีควิสด้วยวะไอ้พวกโง่เอ้ย ถ้าแกจะขยายเผ่าพันธุ์นะ พวกแกต้องใช้อสุจิม้าเว้ย ทว่าสเปิร์มควีนก็เฉลยให้ริกรู้ว่าพ่อพันธุ์ของเราอ่ะไม่ใช่ม้า แต่มันคือมอร์ตี้ต่างหาก ใช่ไหมล่ะท่านพ่อ สเปิร์มควีนถามมอร์ตี้ผู้เป็นพ่อ ไอ้เวรมอร์ตี้ แกมันไอ้โรคจิต ริกด่าเขา ก่อนที่มอร์ตี้จะถูกจับไปขึงไว้เพื่อรีดน้ำเชื้อ ระหว่างนั้นเขาก็สารภาพผิดต่างๆนานา เพราะเขาก็ไม่คิดว่าการชักว่าวจะเป็นเรื่องที่ทำให้โลกต้องวุ่นวายขนาดนี้ ก่อนที่สเปิร์มควีนจะเข้ามาตอกย้ำถึงความผิดพลาดของมอร์ตี้ว่า แกรู้ไหมว่าพวกเรากี่ล้านตัวต้องตายเพราะแก แกปล่อยเราออกมาเพื่อพบความว่างเปล่าแล้วก็ตายไป แกรู้สึกผิดบ้างไหม แท้จริงแล้วพวกเหล่าอสุจิยักษ์เนี่ยคือแก่นแท้ของมอร์ตี้ที่รู้จักเขามากกว่าใครๆ เพราะมันคือด้านมืดและด้านที่อับอายของมอร์ตี้ที่เขาไม่เคยเปิดเผยออกมานั่นแหละทำให้พวกมันมีความรู้สึกเก็บกด เครียด และโรคจิตหน่อยๆด้วย พอพูดจบมอร์ตี้ก็ถูกเครื่องสืบพันธุ์ขนาดยักษ์ดูดเข้าไปที่หนอนตัวน้อยทันทีทว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าเหนียวหนึบบุกเข้ามาช่วยพวกเขาเอาไว้ก่อนจะเกิดการต่อสู้ขึ้นภายในถ้ำซึ่งเป็นฝ่ายริกที่สามารถเอาชนะไปได้แบบชิวๆและกำลังจะ reset ระเบิดนิวเคลียร์เพื่อทำลายถ้ำนี้ให้ราบแต่เรื่องน่าปวดหัวก็เกิดขึ้นอีกเมื่อพวกเขาพบว่าเหล่าอสุจิยักษ์มากมายกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่นึงและหลังจากสำรวจดูริกพบว่าพวกมันตรงไปลาสเวกัสว่าแต่ทำไมต้องเวกัสล่ะวะก่อนทุกอย่างจะแจ่มแจ้งเมื่อส่องกล้องส่องทางไกลไปจนเจอกับลูกกลมๆขนาดยักษ์ใจกลางเมืองลาสเวกัสนี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยริกต่อสายตรงถึงท่านประธานาธิบดีเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจนได้คำตอบว่ามันเป็นไข่ยักษ์ที่เป็นของหลานสาวคุณยังไงล่ะชิบหายแล้วมอร์ตี้เลยมาคุยสายแทนแล้วบอกความจริงว่านั่นน่ะมันเป็นอสุจิของเขาเองผมเป็นเด็กโรคจิตที่ใช้เครื่องชักว่าวม้ามาชักว่าวให้ตัวเองจนมันเกิดเรื่องทั้งหมดเองฮะเพราะงั้นขอร้องอย่าให้อสุจิของผมเข้าไปในไข่ของซัมเมอร์นะไม่งั้นมันจะ มอร์ตี้ยังพูดไม่ทันจบเขาก็ถูกพวกชัดหรือว่าพวกม้ากินคนทำลายเครื่องมือสื่อสารทิ้งซะก่อนและเชิญตัวริกกับมอร์ตี้ไปที่ใต้ดินด้วยกันโดยเหตุผลบางอย่างขณะที่ท่านประธานาธิบดีที่ต้องแก้สถานการณ์ก็ต้องประกาศให้ทุกคนเข้าใจว่าอสุจิเป็นของมอร์ตี้ส่วนไข่เนี่ยเป็นของซัมเมอร์เราจะปล่อยให้มันวิ่งเข้าไปในไข่ยักษ์ของเราไม่ได้เพราะถ้าปล่อยให้อสุจิมันวิ่งเข้าไปในไข่นะมันจะเกิดเป็นทารกที่เกิดจากพี่น้องที่ซ้ำกันโอ้ยแค่คิดก็ชิบหายแล้วแถมเด็กที่เกิดมาจากพี่น้องร่วมสายเลือดเนี่ยมันยังกลายเป็นทารกยักษ์จากอสุจิยักษ์ในไข่ยักษ์อีกต่างหากนี่ไม่รู้ว่าจะต้องให้พูดคำว่าชิบหายอีกกี่ครั้งกันแน่เนี่ยท่านประธานาธิบดีเลยสั่งให้ปล่อยไข่ยักษ์ให้ขึ้นสู่อวกาศเพื่อล่อพวกอสุจิยักษ์ให้ออกไปจากโลกทันทีแต่ทว่ากว่าที่ยานจะปล่อยไข่ยักษ์ขึ้นไปบนอวกาศได้เนี่ยมันกินเวลาตั้ง30นาทีแน่ศาสตราจารย์ชาบูบูบอกว่าไม่ต้องตกใจไปนะเขามีแผนสำรองแล้วก็จะหาทางออกง่ายๆโดยการกระโดดลงไปข้างล่างแม่งซะเลยเจอกันในนรกนะไอ้พวกโง่แล้วเขาก็โยนขี้ก้อนใหญ่ให้กับทุกคนไว้จัดการกันต่อเอาเองตัดกลับมาที่ริกกับมอร์ตี้พวกเขาถูกจับมาอยู่ที่เบื้องหน้าราชาแห่งม้ากินคนส่วนเหตุผลที่ถูกจับมาน่ะเหรอก็เพราะริกซานเชสแอบไปนอนกับลูกสาวของเขานั่นเองแล้วเรื่องก็เฉลยว่าที่พวกชัดต้องทำสงครามกับมนุษย์มาอย่างยาวนานเนี่ยก็เพราะอิตาริกเนี่ยแหละที่เป็นต้นเหตุก่อนที่ทั้งคู่จะถูกพิพากษาให้ต้มในหม้อของม้ากินคนแต่โชคยังดีที่เจ้าหญิงปอนเยต้ามาห้ามเอาไว้ก่อนท่านจะฆ่าริโกะของหนูไม่ได้นะหนูรักเขาและก็อ้างสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตราที่17เพื่อขอมอบสิทธิความเป็นม้าให้กับริโกะซานเชสและเรียกร้องให้มีการสงบศึกระหว่างชัดและมนุษย์ลงณบัดนี้โดยเหตุผลสุดยิ่งใหญ่ที่ว่าริโกะเป็นพ่อในท้องของเธอนั่นเอง โอ้ย มันจะมีเรื่องไหนที่วุ่นวายกว่าเรื่องนี้อีกไหมวะเนี่ย ขณะที่ด้านของเวกัส ท่านประธานาธิบดีสั่งให้คุ้มกันไข่ยักษ์อย่างแน่นหนา ภายใน 20 กว่านาทีนี้ อย่าให้มีอสุจิยักษ์ตัวไหน พุ่งเข้าไปในไข่ได้เด็ดขาด โดยได้รับความร่วมมือจากคนดังและเหล่าทหารมือดีมากมาย แต่ไม่ว่าจะต้านยังไงก็ต้านไม่อยู่ พวกอสุจิยักษ์เนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆ ทำให้คู่หูแม่ลูกต้องออกโรงแถมยังได้กองทัพชัดที่สงบศึกกับมนุษย์แล้วมาช่วยอีกแรง โดยมีแม่ทัพเป็นริกซานเชสของเรานั่นเอง ชาดิลีดาดิลี โฮโฮโฮ ริกสั่งให้ทหารม้าโจมตีใส่อสุจิยักษ์ แล้วสงครามระหว่างม้ากับอสุจิก็เริ่มต้นขึ้น สงครามเรียกว่าปะทุกันหนักมาก แต่ด้วยกำลังพลที่เยอะกว่าทำให้เหล่าอสุจิยักษ์เริ่มจะเสียท่า สเปิร์มควีนที่เห็นท่าไม่ดี ก็เลยอาศัยตอนที่พวกนั้นเผลอแอบปีนเข้าไปในรังไข่ให้ได้ แต่ดีที่มอร์ตี้กับซัมเมอร์เห็นซะก่อน เลยสั่งให้เหนียวหนึบไปจัดการกับเธอจนสำเร็จ แต่ทว่าสัญชาตญาณของอสุจิเนี่ยมันแรงจนต้านไม่อยู่ เหนียวหนึบที่เคยภักดี กลับเป็นคนที่มุ่งตรงไปสู่ไข่ยักษ์เองซะงั้น ชิบหายแล้ว และที่แย่กว่าก็คือยานอวกาศดันถูกยิงขึ้นไปถูกเวลาซะด้วย แต่ท่านประธานาธิบดีบอกว่าพวกเราไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ เพราะตอนนี้มันเป็นปัญหาของอวกาศแล้วล่ะ พวกเราไม่เกี่ยวแล้ว แล้วเรื่องราวของเหล่าอสุจิยักษ์ก็จบลงง่ายๆแบบนี้เนี่ยแหละครับ นี่สินะที่เขาเรียกว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมด แล้วตอนนี้ก็จบลงด้วย dialogue ของริกที่บอกรักเจ้าหญิงปอนเยต้า แต่ที่ไหนได้เธอน่ะไม่ได้รักริกเลย เธอแค่อาศัยริกในการสืบพันธุ์ก็เท่านั้นแหละ ก่อนที่เธอจะคลอดลูกออกมา แล้วมุดลงดินไปพร้อมกับลูก และตอนนี้ก็จบลงแบบ what the อีกแล้วแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนนี้โคตรโคตรโคตรของโคตรกาวเลยใช่ไหมครับ เชื่อว่าต้องมีคนอมยิ้มอยู่บ้างแหละ ใครเป็นบอกมาซะดีๆนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนสามารถ donate ให้พวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ หรือแค่กดไลค์พวกเราก็ดีใจสุดๆแล้วนะครับ และอย่าลืม TikTok กับ IG ของเราด้วยนะ ยังไงขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วรอดู end credit กันครับณอวกาศอันกว้างใหญ่ นักบินอวกาศคนหนึ่งกำลังตัดพ้อถึงเรื่องอาชีพของตัวเองที่ต้องทิ้งครอบครัวมา แต่อยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง และไม่น่าเชื่อว่าเสียงนั่นมันมาจากบางสิ่งที่ใหญ่โตมากๆตรงหน้าเขา ก่อนเราจะได้เห็นเด็กทารกยักษ์ตัวมหึมาลอยอยู่ตรงหน้านักบินอวกาศคนนั้น ซึ่งบอกเลยว่ามันสยองมากๆเลยล่ะครับ และแน่นอนเด็กคนนี้เป็นเด็กที่เกิดจากพี่น้องที่ซ้ำกันนั่นเอง แถมยังเป็นเด็กยักษ์อีกด้วย เรียกว่าชิบหายในชิบหายในชิบหายของจริง